ของเล่นรถหลอดด้ายก็เกิดจากที่ เมื่อมีรถยนต์เข้ามาวิ่งใน ชุมชนมากขึ้นเด็กๆเห็นก็อยากจะเล่นผู้ใหญ่ก็ได้ประดิษฐ์ของเล่นรถที่ จากวัสดุหลอดด้าย ซึ่งเมื่อก่อนนี่หลอดด้ายก็จะหาง่ายนะครับแล้วก็ ใช้หนังยาง กลัดกับไม้กลัด แล้วก็มีไม้ตัวหนึ่งสำหรับม้วนหนังยาง เมื่อม้วนหนังยางตึงเต็มที่แล้วพอปล่อยก็จะทำให้หนังยางคืนตัวแล้วก็ผลักให้หลอดด้ายวิ่งไปข้างหน้าได้วิธีเล่นนะครับ ก็ จะเห็นว่า หลอดด้ายก็เปรียบเหมือนกับล้อรถนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีข้างในก็จะมีหนังยางอยู่แล้วก็มีไม้สำหรับม้วนนะครับอีกข้างหนึ่งก็กลัด หนังยางไว้ วิธีเล่นนะครับก็ม้วนหนังยาง ม้วนหนังยางให้ตึงๆเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ มาปล่อยลงกับพื้นนะครับ